สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการใช้งานเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จไปฟื้นฟูไปนะครับ ครับ แบตเตอรี่ Amaron รุ่นนี้ใช้มา 3 ปีเต็มแล้วครับ เพราะว่าใช้เครื่องนี้เป็นระยะระยะนะครับ ไม่ได้ใช้ทุกวันนะครับ ใช้เครื่องชาร์จฟื้นฟูแบบนี้ บางทีก็ใช้ติดกันวันสองวันแล้วก็หยุดไป แล้วก็ใช้งานรถปกติ ใช้มั่งจอดมั่งอะไรมั่ง 3 ปีเต็มแบตยังแรงดีอยู่นะครับ เมื่อตอนหัวค่ำก็เปิดฝาเติมน้ำกลั่นไปนิดนึงแล้ว แผ่นธาตุข้างในก็ดำๆนะครับ แต่ก็ไม่รู้สิ บางคนก็บอกว่าแผ่นธาตุดำไม่ค่อยดี แต่ตอนนี้ยังใช้งานได้ แบตเตอรี่ไม่เต็มง่ายนะครับ เห็นบางคนเขาบอกว่าแบตเตอรี่เต็มร้อยง่าย เต็มไวเนี่ย มันจะใกล้เสื่อมละ อันนี้ไม่เต็มง่ายนะครับ ก็คงจะยังดีอยู่ เมื่อวานก็ชาร์จไปทีหนึ่งก็ไม่ถึงร้อยสักที 97% ตอนนี้ก็ชาร์จมาเป็นชั่วโมงแล้วยัง 97% อยู่ ไม่เต็มร้อยสักที แต่ก็เคยมีเหมือนกันนะครับ บางครั้งก็ลองชาร์จหลายๆวันดู ก็เต็มร้อยได้นะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ชาร์จบ่อยเท่าไหร่ บางครั้งเจอแบตที่เสื่อมมากๆนี่ เสียบได้ไม่กี่นาทีนะครับ เต็มร้อยแล้วครับ ไฟก็จะไม่เข้าแล้ว อาจจะเป็นหลักฐานที่บอกว่าเต็มไวเสื่อมไวประมาณนั้น เต็มช้าก็เสื่อมช้า ก็มารอดูนะครับว่าจะใช้ได้อีกกี่ปีแบตลูกนี้ ตอนนี้ 3 ปีเต็มแล้วครับ ลองดูลองดู เที่ยวหน้าเสื่อมเมื่อไหร่เดี๋ยวคงจะมาถ่ายอีกทีหนึ่งถ้าไม่ลืมนะครับ <laughs>